ไลค์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม
นายดนุพล ชัยศรี นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ
และดิฉันนางสาวสุกัญญา บุญชู
นี่คือคำขวัญจังหวัดพังงา ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธี
ในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับภาคใต้ ประจำปีการศึกษา 2567
ไทย ระดับภาคใต้ ประจำปีการศึกษา 2567 ครับ
นายนิรุต ประยูรเจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพังงาครับ
ส่วนจังหวัดพังงา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 จังหวัดพังงา ท่านประธานกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพังงา ท่านนายอำเภอเมืองพังงา รองนายกเทศมนตรี การจัดงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาค การงานในครั้งนี้ได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายกษิดิฏฐ์ คำศรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคตรัง ทำหน้าที่ประธานกรรมการบริหาร องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับภาคใต้ ในนามของในพิธีเปิดงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย สร้างงาน สร้างรายได้ระหว่างเรียน ส่งเสริมการเรียนการสอนนักวิชาชีพ และเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการแสดงออกถึงภาพลักษณ์ของนักเรียนนักศึกษา
2567 นายกองค์การ เลขานุการองค์การระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 ครูที่ปรึกษาองค์การ และตัวแทนรองผู้อำนวยการ ที่ทำหน้าที่เลขานุการคณะกรรมการบริหาร อวท. ระดับจังหวัด
รางวัล
สังกัดอาชีวศึกษาภาคใต้ ที่เคารพรักทุกท่าน แล้วก็คณะกรรมการองค์การนะครับที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดวันนี้นะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านยศพล เมรุสุโตเศรษฐ์นะครับ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษา ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยได้มาเป็นประธานในวันนี้ ก็รู้สึกว่าได้ย้อนบรรยากาศในสมัยที่ยังเป็นนักศึกษาอาชีวศึกษานะครับ ก็จบปวช ปวส จากอาชีวะเหมือนกัน แล้วก็มาเป็นครูอาชีวะ เป็นรองผู้อำนวยการ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ก่อนที่จะเข้าสู่ส่วนกลาง ก็รู้สึกว่าบรรยากาศนี้ก็เคยได้สัมผัสนะครับ ในขณะที่เป็นนักศึกษาถึงแม้ว่าจะเรียนทางด้านเกษตร แต่ก็เป็นองค์การมีความคล้ายคลึงกันนะครับ แล้วก็พอเป็นครูก็เป็นครูวิทยาลัยการอาชีพ ก็ได้สัมผัสกับองค์การ สมัยก่อนจะเป็นองค์การที่แยกออกจากกันนะครับ เป็นทั้งองค์การตามวิชาชีพที่เรามีอยู่นะครับ อย่างเช่น นักเทคนิคนะครับ แต่เรามาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์